สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีเมษอันเนื่องมาจากดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีนะคะมาได้ตำแหน่งราชาโชคจะส่งผลอย่างไรต่อท่านนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในช่วงของวันที่15มิถุนายนไปจนถึงวันที่16กรกฎาคมปีพุทธศักราช2565 นี้นะคะดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ค่ะโคจรย้ายราศีนะคะมาได้ตำแหน่งราชาโชคและก็อยู่ร่วมกับดาวพระพุธค่ะดาวพระพุธดวงนี้นะคะก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็แสดงว่าดาวคู่นี้นะคะได้ตำแหน่งเด่นดีทั้งคู่จะส่งผลอย่างไรต่อท่านนะคะชาวลัคนาราศีเมษก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะเมื่อดาวพระอาทิตย์นะคะโคจรมาได้ตำแหน่งราชาโชคและก็อยู่ร่วมราศีกับดาวพระพุธที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเช่นนี้นะคะก็อาจจะพยากรณ์ให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นภาพพจน์อันดับแรกเลยนะคะท่านผู้ชมบางท่านนะคะอาจจะมีบุตรหลานมีบุตรบริวารของท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้นำชื่อเสียงมาสู่วงตระกูลของท่านนั่นเองหรือบุตรหลานของท่านนะคะได้นำชื่อเสียงมาสู่ตัวของเขานะคะในการที่เขาได้รับการสนับสนุนจากคนหมู่มากจากคนจำนวนมากๆนั่นเองค่ะก็แสดงว่าช่วงระยะเวลานี้เขามีชื่อเสียงนั่นเองนะคะ ในเรื่องอันดับที่2นะคะเมื่อดาวพระอาทิตย์ ได้ราชาโชคและก็มาเจอกับดาวพระพุธที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเช่นนี้นะคะบางท่านนะคะในช่วงของวันที่1กรกฎาคมนี้ท่านมีเกณฑ์นะคะจะได้โชคได้ลาภจากการเงินจะเห็นได้ว่านะคะไม่ว่าภพการเงินของท่านก็โคจรมาได้เด่นมาได้ดีดาวเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายของท่านนะคะก็อยู่ร่วมกับดาวพระพุธที่ได้ตำแหน่งที่เด่นดีเช่นเดียวกันค่ะและเท่านั้นยังไม่พอนะคะดาวที่เกี่ยวกับโชคลาภของท่านก็คือดาวพระราหูก็โคจรมาทับที่ลัคนาของท่านและก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในวันที่1กรกฎาคมนี้ท่านก็มีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์แต่อย่างไรก็ตามนะคะในตรงจุดนี้ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมให้มีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะถูกหวยรวยเบอร์ค่ะก็ขึ้นอยู่ที่พื้นดวงเดิมของท่านและก็ที่วาสนาของท่านด้วยนะคะ และอีกนัยยะหนึ่งความหมายนะคะก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีเมษในบางครั้งนะคะท่านอาจจะมีนะคะธุรกิจใหม่เข้ามา มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามามีงานใหม่ๆเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้มากมายเลยนะคะงานที่เข้ามานะคะในช่วงแรกๆนะคะก็อาจจะเป็นงานที่ยากเป็นงานที่มีอุปสรรคปัญหามากมายเลยแต่สุดท้ายท่านก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะด้วยการพูดคุยด้วยการเจรจากันก็จะเป็นผลดีสำหรับท่านค่ะและงานโปรเจกต์ใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะก็นำมาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศให้ท่านนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในเรื่องของการงานของท่านท่านก็เจองานหนักงานเหนื่อยและงานเข้ามามากมายนะคะเป็นเวลาประมาณปีกว่าๆแล้วนะคะและดาวดวงนี้ก็ยังอยู่ตรงจุดนี้ไปอีกประมาณปีกว่าๆเพราะฉะนั้นในตรงจุดนี้นะคะอาจจะหมายถึงการงานที่จะทำให้ท่านนะคะเป็นที่ยอมรับของสังคมทั่วๆไปหรือเป็นงานที่จะทำให้ท่านนะคะมีหน้ามีตาคนให้การสนับสนุนนั่นเองนะคะอย่างไรก็ตามนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะพยายามค่ะขอให้มีความขยันและก็อดทนนะคะท่านสามารถที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและมีชื่อเสียงได้ในที่สุดนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีเมษค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งค่ะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปเป็นแนวทางไปเป็นไกด์ไลน์แล้วก็ปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ